นั่นก็นี่ขนาดจะเสร็จยังไม่เห็นไม่เห็นไม่เดือดยังไม่เดือดเลยหิวแล้วทำงานก็เดือดแล้วเจ๊เพราะว่าน้องใช้ไอ้นี่ไง ต้มจนเดือดจนสุกแล้วคุณอ่ะ น้ำต้มจืดมันเป็นอันนี้มันเป็นเตาไฟฟ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละเขาใช้แบบ เดือดปุดปุดเลยจัด steam เลยค่ะพ่อน้องบอล พี่ทองสุกมากินข้าวกับน้องมา นี่เสร็จแล้วนะ ใช่ใช่จัด steam เลย ขึ้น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  จะให้ดูเด้อ นี่แหละ กับข้าวพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วเด้อ คนทานพร้อมยังจ้า ต้มจืดก็พร้อมแล้วจ้า พร้อมทุกอย่างเลยเด้อ โอ้ ไหนเนี่ย อาจจะตักใส่ถ้วยแหละ จัด steam เลยพ่อน้องบอลไหลเลยพ่อน้องบอล นี่ อาหารของน้องรัฐก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานเห็นไหมพี่ๆเพื่อนๆ อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วนะนี่อันนี้ก็ต้มจืดนะคะต้มจืด นี่ ต้มจืดเขาไม่มีหมูนะคะไม่มีหมูเดี๋ยวให้ดูนะคะให้ภาพเราเรื่อง เราไม่มีหมูต้มจืดฟักค่ะต้มจืดฟักของเรา ไข่ดาวเห็ดล้วน เห็นไหม อาหารน้องรัฐพร้อมเสิร์ฟพร้อมทาน แล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยเลยเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ ตักต้มจืดใส่ถ้วยก่อน คนทานพร้อมหรือยังเนาะ อาหารพร้อมไหมนะ พี่ๆเพื่อนๆพร้อมไหมคะ นี่ดูรากผักชีซะก่อนนี่คือรากผักชีนะคะรากผักชี นี่เราตำเราตำใส่รากผักชี นี่ก็เป็น น่าทานไหมคะต้มจืดของน้องรัชญา ต้มจืดเต้าหู้โอ้ยร้อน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  แป๊บหนึ่งเด้อ พี่น้องป้องไป จะให้ภาพเล่าเรื่อง ว่ามันน่าอร่อยขนาดไหน ให้ภาพเล่าเรื่องนี่ไงอาหารของเรา พร้อมเสิร์ฟพร้อมทาน บอกว่า พี่ทำอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ไลฟ์นั้นยังนอนอยู่ใช่ใช่พี่ตุ๊กของไลฟ์หนูยังอยู่ในข้อความอยู่เลยยังนอนเอ็งแมงอยู่ตั้งสองไลฟ์สามไลฟ์ยังอยู่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย พี่ทองสุขสาวรักคนงามสวัสดีค่ะพี่ทองสุขจ๋า พี่ทองสุขหัวใจหล่อ พี่ทองสุขคนหล่อหัวใจหล่อ มาช่วยดันน้องๆตลอดเวลาอยู่เลยยังงงกับโทรศัพท์คนเดียวใช่ใช่เจ้น้องก็ยังทำไม่เป็นเลย น้องละมึนติ้วติ้วอยู่ เห็นไหม อาหารพร้อมเสิร์ฟพร้อมทาน มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ของจริงนะคะเนี่ย ทานแค่นี้แหละ หิวแล้วเด้อ ขออนุญาตลงเวทีก่อนนะคะพี่พี่เพื่อนๆ บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ อาหารพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะขอบคุณพี่พี่เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมบ้านน้องรัชญาเจอคลิปน้องรัชญาก็กดไลค์ รับชมคลิปเจอพี่ครูก็อย่าปัดทิ้งนะคะขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ทำทำเดี๋ยวพี่ไปเรียนจบจะได้ถามโอเคโอเคใช่ใช่นี่แหละเดี๋ยวกำลังศึกษาอยู่เจเจนวล เจนวลกับ เดี๋ยวน้องรักกับเจ๊ตุ๊กกำลังศึกษาอยู่ เปิดร้านก่อนโอเคโอเคพ่อบอลทุกคน ได้ค่ะพี่นวลจานพี่เจ๊ตุ๊กบอกว่า มาเด้อมาเด้อทุกคน